ที่รัก
ว่าไงจ๊ะ
วันนี้น้องลวกไข่ไว้สิบฟอง เพื่อคืนนี้ของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ
แหม อย่างพี่อะอย่าว่าแต่สิบฟองเลย ลวกเป็นร้อยฟองก็ไม่ฟื้น
งั้นลองนี่ X-Men เพื่อนข้างบ้านเขาแนะนำมาว่าใช้ดี เขาบอกว่าเจ๋งนะพี่ X-Men สมุนไพรสำหรับท่านชาย ช่วยแก้ปัญหาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บำรุงร่างกาย ผลิตด้วยสมุนไพรคัดเฉพาะที่ดีที่สุดทั้งไทยและจีน X-Men เราได้รับเครื่องหมาย จี เอ็ม พี เครื่องหมายฮาลาล และเครื่องหมาย G ซึ่งการันตีได้ว่ากระบวนการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วยังเป็นมิตรกับท่านชายด้วยนะ
ที่รัก พี่ลองสมุนไพร X Men แล้วนะ ทีนี้น้องก็ไม่ต้องลวกไข่อีกแล้วล่ะ
แหมพี่อะ